นี่ในใจนะขยะล็อก
ใช่นะ
เดี๋ยวเราพี่เขาจะเอาให้ดู ไม่ยกให้ดู
ตกใจกันใหญ่เลยนะทุกท่าน
เอาไม่เอาไม่เอา
เจอ ถุงลอยน้ำมานะทุกท่านตอนแรก ก็ มันคล้ายมากเลยนะครับลอยปิ่มๆน้ำมา เจ้าหน้าที่ก็เลยเร่งเครื่องเข้าตรวจสอบทันทีนะฮะปรากฏว่าเป็นคล้ายๆถุงขยะนะครับ เราก็เดินทางกันต่อนะฮะ อยู่กลางแม่น้ำโขงครับฝั่งนี้เป็นสปป.ลาวครับ
แกไปแล้วไปแกกล้า ไม่กล้าไหมเนาะ
นักประดาน้ำก็มุ่งหน้าไปฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ย ลุ้นนะครับใจจดใจจ่อเลยเมื่อกี้คิดว่าน่าจะใช่แล้วเพราะว่า มองมาแต่ไกลเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ใช้กล้องส่องทางไกลส่องดูเนี่ยมันเหมือนมากนะครับ โอ้รีบเลยเมื่อกี้ นะเล่นซะตกใจกันทั้งเรือเลยนะครับ ล่าสุดพบอะไรไม่รู้ลอยน้ำนะ
น่าเจออะไร ส่องทางไกลดูแล้วนะครับ ส่องดูไกลเจออะไรเลย
มีอะไรลอยน้ำอยู่ไม่รู้ คล้ายว่ะ
ฮะ
คล้าย
คล้ายๆด้วยนะครับ
คล้ายอะไรหรอ
เป็นเสื้อสีดำด้วย
ใช่
จริงเหรอ จริงเหรอคะ
คล้ายๆนะครับ
คล้ายๆนะครับตอนนี้
คล้ายๆนะครับ
คุณผู้ชมเรากำลังขับไปดูใกล้ๆนะคะว่าคืออะไรที่ลอยนะคะ
อุ้ยคล้ายๆ
อุ้ยทำไมหัวใจเต้นแรง คล้ายคนไหมพี่
คล้ายคนนะ
ชิด ขอให้ใช่เถอะขอ
อุ้ย
ใช่ไหม
ให้ใช่
ขอให้ใช่
ขอให้ใช่นะครับขอให้ใช่อุ้ยเหมือนเลยนะครับ
ขอให้ใช่นะคะทุกคน ใช่ไหม
เหมือนมากเลย
ใช่ไหมพี่
อุ้ย
เป็นอะไรเอ่ย
เหมือนมากเลยครับ
จริงไหมอ่ะ
อุ้ยใช่ไหมน่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหมน่ะ
เดี๋ยวเข้าไปก่อน
ใช่ไหม
เข้าไป
อุ้ย
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ถุงกระดาษ
โอ้ยสีเดียวกับเสื้อน้องเลยอะ
โอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
สีเดียวกันน้องเรือ
โอ้
สีเดียวกับสีเนาะเรือโอ
โอ้ย้
ยตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
เป็นถุงดำครับถุงดำ
ไหน
สีเดียวกับเสื้อที่น้องใส่ตกใจหมดเลย
ไหนอะ ไปทางไหนแล้วพี่
เนี่ยถุงดำนะทุกท่าน
ถุงดำ
น่าจะเป็น
ใจหายว่าแล้วผมไม่กล้าถ่ายแล้วเมื่อกี้
เกือบจะถอยร่นลงไปแล้ว ไม่ใช่จะเป็นถุงดำ
ถุงดำลอยน้ำมานะทุกท่าน มันคล้ายนะคล้ายมาก
ใจหายไหม
เออพี่ก็ทำจะตกใจเลย
พ่อก็ใจหายเหมือนกันนะ
มันเหมือนเพราะว่าน้องใส่เสื้อสีดำ
ดูเบิ่งไกลๆคือคักว่ะคือ
เหมือน
นะคะ
คักเนี่ยมันคือคักเนี่ย
เลยเนาะ แล้วเหมือนเสื้อน้องเลยนะ
น้องใส่สีดำใช่ป่ะ
สี
นี่แหละ
กรมท่าเลยแหละสีนี้แหละ
ถ้าคนมันลอยขึ้นมามันจะลอยขนาดนี้แหละ
ลอยแบบนี้เลยครับ
ลักษณะนี้เลยใช่ไหมครับ
แล้วขาก็จะลงน้ำ
โอ้ ใจหายใจคว่ำ นี่ขนาดอกสามศอกขนาดนี้
ถ้าเป็นผู้หญิงมันจะหงายท้องขึ้น
พี่อ้อจะขนาดไหนเนี่ย อ๋
หงายขึ้นถ้าผู้ชายจะคว่ำไง
อ
ผู้หญิงน่าจะหนาวเนาะ
คอจะตกขาจะตก
อันนี้ลักษณะเหมือนผู้หญิงใช่ไหม
อันนี้ผู้ชายครับลักษณะนี้เป็นผู้ชาย
โอ้ตกใจ
โอ้โหคล้ายมาก FC ครับ
เมื่อเช้าก็เหมือนกันนะลูกพี่
มองไกลๆนึกว่าใช่นะฮะตอนแรก
ทุกคนช่วยกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจคอมมิตี้ทีวีด้วยนะคะตอนนี้เราจะไลฟ์สดสถานการณ์
ขอนไม้นะมันโผล่ขึ้นมาตรงนี้แหละโผล่ขึ้นมาน้ำก็ไหล
ล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมจะลงดำตรงนี้นะฮะ
เป็นไปได้ตลอด ต้องขออภัย กลัวก็กลัวแต่ก็อยากให้เจอ นี่คือจุดสามที่ตรงนี้นะคะก็คือเกาะกลางระหว่างไทยกับลาวที่น้องเล่นอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะแต่ก็คิดว่าน้องน่าจะลอยออกมาตรงเกาะตรงนี้ก็จะอาจจะไปถึงฝั่งลาวก็ได้ฝั่งไหนก็ได้นะคะแต่ตอนนี้เขาคุยกันแล้ว ฝั่งไทยอยู่มากดำน้ำได้ เยี่ยมมาก
น้ำไหล
น้ำไหลไหลแล้ว
ไหล
น้ำไหล
ลูกกุ้น
เอาค่ะ อะไรอีกพี่อะไรอีก
เจออะไรอีกครับ
พี่คนนี้วิ่งมานี่เราตื่นเต้นตลอดเลยนะ
เจออะไรอีกฝั่งนั้น
นู่นน่ะอะไรดำๆอยู่นั่น
อีกแล้วใช่ไหม
เห็นไหมฟังกันนะเห็นไหม
ไหน
นู่นไง ติดฟังกันนะ เห็นไหมนู่น
ไกลไหม
ไกลฟังเลย
เหรอ เนี่ยเหรอ
เห็นไหมนู่นดำๆ
เพราะว่าวันนี้น้ำลง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเตรียมจะลง
เห็นไหมดำๆ
ดำ
ใช่
ค้นหาตรงจุดนี้นะฮะ
ไล่ พี่เขากำลังลง ที่ตอนนี้เราตื่นเต้นมากเลย เขาไปส่งมาว่ามีอะไร ไม่น่าใช่อะไรใช่ไหม สีดำ
วิ่งไปดูก็ได้
ไปดูหน่อย
ไป กล้า ต้นกล้า ไม่เขาไปรู้
เจ้าที่เจอ สิ่งที่ลอยมานะ
อะไร สีดำๆเราต้องวิ่งเข้าไปดูก่อนนะคะ
คาดว่า น่าสงสัยนะครับตอนนี้กำลัง
ตอนนี้น้ำลงเยอะมากค่ะทุกคน
ให้ทางคนขับเรือนะ
ไป
วิ่งไปดูก่อนนะครับ
ผจญภัยด้วยกันทุกคน
เพราะว่ามันก็มีความน่าจะเป็นไปได้ทั้งหมดนะฮะ
จากข้างหน้าสุด
ที่เราเห็นด้านหน้านี้จะเป็นเกาะกลางนะครับเวลาที่เราถ่ายตรงจุดที่เห็นน้อง
ยากไปก่อนไม่รู้แต่ก็เราเข้าไปดูไม่เสียหาย
ตกลงมาเนี่ย จะเห็นว่า
มันลงเยอะมาก
มีเกาะกลางอยู่เนาะแล้วก็มีชาวบ้านขึ้นไปทำ
ลงมาตรงฝั่งที่น้องลงเล่น
เกษตรนะฮะบนนั้น แต่ถ้าเรามองจากมุมนี้เนี่ยจะอยู่คนละฝั่งกันนะ นี่เราอยู่หลังเกาะกลางนะครับตอนนี้ อีกด้านหนึ่งเนาะ ปกติถ้าเราอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยเราจะมองมาไม่เห็นฝั่งลาวฝั่งนี้นะฮะเพราะว่าจะมีเกาะกลางตรงนี้
อะไรที่มันเห็นเป็นดำเราก็ต้องเข้าไปดูก่อนนะคะ
บังอยู่นะครับ
ใช่ กิ่งไม้ปะ
ไหนเอ่ยเห็นดำๆอยู่
น้องอายุ15 ปี
เห็นดำๆติดกิ่งไม้ติดไม้อยู่ตรงนู้นนะ
กิ่งไม้เลยอ่ะ ไม่น่าใช่ เป็นเหมือนกิ่งไม้ เป็นตอไม้ ไม่แต่วันนี้น้ำลงกว่าทุกวันค่ะลงแบบลงเยอะมาก ปกตินะคะเรามาทุกวันเนี่ยพอถึง10 วันแล้วเนี่ยน้ำยังไม่ลงเยอะขนาดนี้เลย ใช่ เป็นเศษต้นไม้ เป็นเศษไม้
มันมองไกลๆเหมือนก้อนเนาะพอมาใกล้ๆแล้วมันขยายไง
เออ
แสดงว่าไกลมากนะเนี่ยตาเราจะมองเป็นก้อนเดียวกันเลย
พอน้ำมันลงแล้วมันเห็นอะ
เห็นเนี่ยเห็นอะไรต่ออะไรเลย
คืออะไรอะ
ปกติน้ำขึ้นเราจะมองไม่เห็นเนาะพอน้ำลดเราก็เห็น
ตอหรือเปล่า
ตอไม้
เป็นตอไม้นะ สรุปว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นตอไม้
ดับไป ดับเครื่องมันไหลไปก็ได้
เป็นตอไม้ครับทุกท่าน
มันก็ไม่แน่
เนาะ
เพราะมันติดอย่างนี้เราหากัน
มันเกาะไปอะไรอยู่ใช่ไหม
เนาะบังตาเนาะพี่
มันบังตาเนาะ
เผื่อมีอะไรบังตา
ลง เพราะน้ำมันลดลงเรื่อยไง
ดับลองเลย ดับลองเงือบอดับลองเงือ
เดี๋ยวเราจะดับเครื่องแล้วก็ไหลลงไปเลยนะครับ
เครื่องรอเรือตรงนั้นนะ รอมาก
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะเมื่อกี้ก็เจอ เขาเรียกอะไรอ่ะ สิ่งคล้ายเนาะ คล้ายกับร่างมนุษย์ที่ลอยน้ำมานะก็เลย เข้าไปตรวจสอบนะปรากฏว่าไม่ใช่เป็นถุงดำนะ
ไอ้คนอยู่บนฝั่งถ้าเห็นถุงนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะเอาใช่ไหมล่ะเอาจริงเอามีใครลองบ้างเนี่ย
ตกใจ ตกใจเหมือนกันเนี่ย เมื่อเช้าผมยังตกเมื่อเช้าผมยังตกใจเลยอยู่ดีตอก็โผล่ขึ้นมากลางเนี่ยกลางแม่น้ำแล้วก็ไหลไป
<laughs> เอาเราก็ตกใจ ใช่
ตามท่าน ให้ดูนะคะตรงนี้จอดเรือรอ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ
จุดนี้ลึกประมาณเท่าไหร่6 เมตรได้ไหม
ไม่รู้
ลึกอยู่นะ
10เลยเหรอ
ลึก
สุดสายนี่ก็
ยากค่ะ
เดี๋ยวลองวัดน้ำตรงนี้ดูนะ
งานหินมากเลย
โหยังไม่ถึงอีก
โอ้สายไม่ถึง
ยังไม่ถึงอีก
สายประมาณ5 เมตร
ลึกเกิน 5 เมตรนะคะ
เกิน 5เมตรนะตรงนี้
เกิน5 เมตรไหม
ระดับน้ำ
เกิน หรือว่าไม่ต่ำกว่า10ป่ะเนี่ย
10